สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผม Tatonk Speed ครับชุดนี้จะเป็นชุด แปลงคาบูผ้าปั๊มนะครับ สำหรับใส่เครื่อง TD40 นะครับ คาบูเดิมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของ T200 นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ ตัวที่ผมทำนี้คือไม่ต้อง เจาะเสื้อนะครับไม่ต้องทำอะไรที่เครื่องเลยฮะ ใส่ได้เลย อันนี้ผมใส่ประเก็นไว้นะครับเพื่อทำให้เห็นภาพเลยดีกว่า จะมีชิ้นนี้นะครับ แป้นคาบูไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนจากเสื้อนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นไฟเบอร์หนานะครับ นี่ผมใส่ประเก็นไว้ ต้องใส่ประเก็นทุกชั้นนะครับ คาบูผ้าปั๊ม ใส่กับแป้นไฟเบอร์นะครับ ใส่ได้ทั้งถังบนถังล่างนะครับกลับได้เลยนะครับไม่มีปัญหาครับใช้ได้หมดนะครับ แค่เราพลิกคาบูนะครับ ตัวโช้คใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ใส่ ฟองอากาศ ฝาครอบกรองนะครับ ถ้าเป็น ตัว T200 นะครับจะต้องทำแป้นตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผม กำลังจะทำตัวนี้ต่อนะฮะตัวนี้จะเป็นของ TD40 นะครับ ถ้าจะเป็นคาบูเลื่อย อันนี้จะเป็นผ้าปั๊ม ถ้าเป็นคาบูเลื่อยนะครับคาบูเลื่อยส่วนใหญ่ก็จะมีไว้ค้ำแยกตรงนี้นะครับ ตัว แป้นคาบูตัวนี้ที่เป็นไฟเบอร์นะครับก็จะเป็นแบบนี้ มีสายเว็บค้ำมาเพื่อ ใส่แทนตัวนี้เลยนะครับถ้าจะเป็นคาบูเลื่อยนะครับก็เสียบไว้ค้ำด้านบน เหมือนกันนะครับนี่ก็มีเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ หมด หรือ จะเปลี่ยนเป็น แป้นกรองแต่งนะครับแบบนี้ ก็ ใส่กับคาบูได้เลยอย่างนี้นะครับ เหมือนกัน ครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Facebook Tatonk Speed เพจ Scooter DIY Thailand by Tatonk Speed นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำคัญมากเลยคือ คาบูผ้าปั๊มนะครับ หรือว่าพวกคาบูเลื่อยนะครับ ควรจะมีกรองน้ำมัน ก่อนที่จะเข้าคาบูนะครับ ถ้าเป็นถังล่างอาจจะมี ตัวกรองอยู่ในถังนะครับ ถังบนอาจจะไม่มีให้มา ก็ควรจะมีกรองก่อนที่สายน้ำมัน จะเข้าที่คาบูทุกครั้งที่ใช้งานนะครับ ต้องมีนะครับ ก่อนติดตั้งก่อนใช้งานต้องมีครับ เดี๋ยวคาบูจะตันง่ายนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ